สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นรถกระโดด obby กันดีกว่านะครับ จะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาด้วยนะไปกันเลย ใช่แล้วล่ะไอเด็กน้อยได้เวลาที่เราจะต้องไป obby กันแล้วล่ะ ใช่เลยไป obby กันนะหลบซ้ายหลบขวาเลยชนได้แบบนี้เจ๋งเลยอย่างนี้ค่อยดีหน่อยนะ ใช่แล้วล่ะไอเด็กน้อย ใช่เลยใช่เลยไปตามทางกันเลยนะวู้ฮู้กระโดดไปเลยนี่มีลูกตุ้มด้วย checkpoint ก่อนเลยได้เวลาไปแล้ว ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้จึ๊บกระโดดขึ้นซีสูงเลยนี่แบบนี้เลย ตัวนี้มีหมัดอะไรด้วยล่ะเนี่ยโอ้โหระวังให้ดีนะเอ้ยชึบเพื่อนชนเลย โอ้โหโว้โว้โว้ร่วงเลยโอ้โห เพื่อนแกล้งเราได้นะ ใช่แล้วล่ะเพื่อนแกล้งไอเด็กน้อยเราต้องไปตามเอาคืนนะ ได้เลยได้เลยไปกันเลยวู้ฮู้อูนลอยเลยลอยเลยนี่ไงกระโดดจึงจึงแล้วก็ผ่านไปได้ตัวนี้เร่ง speed ปิ้วโอ้โหไปได้ไกลเลยไปได้ไกลเลยจึ๊บกระโดดไปเรื่อยๆจึงจึงเฮ้ยชึบ checkpoint ตรงนี้แล้วชึบอุ้ยต้องเบรกก่อนต้องเบรกก่อนตรงนี้ต้องเบรกนิดนึงนะเฮ้ยชึบไปเลยไปเลยอูนชนเพื่อนเลยปึ้งเรียบร้อยอูนขับขี่ปลอดภัยเด็กน้อย ใช่เลยใช่เลยแล้วก็เกือบล่วงแล้วก็ล่วงจนได้โอ้โหโหดจริงของจริงนะเนี่ยแบบนี้ชึบกระโดดโอ้ยชึบกระโดดอึ๊บนี่แบบนี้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  step นี้เลยโหดจริงของจริงเลยโอ้โห เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยปึ๊บมาชึงชึงกระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไปแล้วก็หลบตรงนี้โอเคไม่ยากเท่าไหร่หลบไปแล้วก็ทางตรงเลยนี่ไง obby เลยอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ obby เลยปึ๊บปึ๊บจึง โอ้โหยากจริงๆเลยทำไมมันเล่นยากอย่างนี้ล่ะเนี่ยไปเลยวู้ฮู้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 หนีได้อยู่ได้อยู่ยังได้อยู่ไปเลยไปเลยชึบกระโดดมาจึงจึงโอ้ยแรงไปหน่อยแรงไปหน่อยต้องใจเย็นต้องใจเย็นตรงนี้ slow ได้เจ๋งเลยตรงนี้เป็นลูกเอ้ยที่กระโดดเด้งดึงอ่ะเลยไปหน่อยเลยไปหน่อยชึบปิ้วอูนมาแล้ว checkpoint แล้วด้วย แล้วก็เข้าขวาโอ้โหยากจริงยากจริง เข้าขวาตรงนี้เลยปึ๊บอ่ะไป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 กระโดดแบบนี้แบบเพื่อนเจ๋งเลยเพื่อนสุดยอดไปเลย ใช่แล้วแหละสุดยอดมากไอเด็กน้อย ได้เลยได้เลยไปกันเลยนะปึ๊บนี่แบบนี้อ่ะล่วงเลยล่วงเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กระโดดชึบปึ๊บโอ้โหโหวเลยโหวเลยแล้วโหวเลยทีนี้แอะได้เวลาไปใหม่แล้วได้เวลาไปใหม่ชึบกระโดดมาข้ามแบบนี้แล้วก็กระโดดอีกหนึ่งครั้งแล้วก็หยุดรถหน่อยนึงนี่แบบนี้แล้วก็รอจังหวะตรงนี้หน่อยนึงฮึบอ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 ึบได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไปทางขวาต่อเลยชึบกระโดดกระโดดชึบนี่ checkpoint ตรงนี้ไปเลยอุ้ยมีอะไรนะเนี่ยหนามแหลมซะด้วยหมายก็สุดๆในเวลาเลาะๆไปทีละนิดทีละนิดแล้วนะ ต้องขับแบบช้าๆใจเย็นๆนะ ใช่เลยไอเด็กน้อยเราต้องไปแบบช้าๆนะ ใช่เลยใช่เลยไปแบบช้าๆแล้วก็กระโดดอ้อมมาแบบนี้ดีนะ ที่โดนสีดำๆนี้ได้ ถ้าโดนไม่ได้คงจะยากมากเลยล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะฉันเห็นด้วยนะว่ามันยากมากนะตัวรถก็ใหญ่แล้วล่ะเราต้องบังคับให้มันอยู่ในทางด้วยนะไอเด็กน้อย ใช่เลยใช่เลยมันยากตรงนี้แหละโอ้โหโดนเลยโอ้ยากจริงๆเลยเอาใหม่เอาใหม่ขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่เราต้องหลบลูกตุ้มด้วยไปเลยไปเลยนี่ไงชืบหลบมาได้แล้วตรงนี้ทางตรงวุ่นด้วยความเร็วแรงชืบเข้าสายมาเข้าสายมากระโดดชืบกระโดดไปแล้วก็ตรงยาวตรงยาวเลยยาวๆตรงนี้คงจะเป็นเขาวงกตหรือเปล่าเนี่ยต้องขับไปเลาะและเลาะและหน่อยเลาะและหน่อยอุ้ยชืบทางนี้ทางตันโอเคเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยชึบชึบชึบ ไปต่อไปต่อไปต่อชืบนี่เข้าทางนี้ถูกต้องตามกฎหมายไปเลยวู้ฮู้ใช่แล้วแหละไอเด็กน้อยเราต้องขับขี่ปลอดภัยตามกฎหมายนะไอเด็กน้อยใช่เลยใช่เลยขับรถปลอดภัยตามกฎหมายนะนี่ไงกระโดดเลยจึงจึงจึงกระโดด obby ด้วยความแรงเลยรถเราแรงสุดๆฟิว checkpoint แล้วตัวนี้ไปเลยปูโอ้โหโว้โว้ล่วงเลยโอ้โหแรงไปหน่อยแรงไปหน่อยเอามาเอามาชึบมาปึ๊บค่อยๆไปค่อยๆไปทางซ้ายเข้าขวาเข้าขวามาชึบไปซ้ายต่อไปซ้ายต่อชึบแล้วก็เข้าขวาตรงยาวตรงแล้วทางที่ดีคือทางตรงเราชอบทางตรงสุดๆใช่แล้วล่ะมันแรงมากใช่เลยรถเราแรงสุดยอดไปเลยนี่ไงอ่ะล่วงเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ชึบกระโดดไปปึ๊บแบบนี้แล้วก็ตรงไปอ่ะโอ้โหล่วงเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ปึ๊บปึ๊บฮึบนี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับยังได้อยู่ชึบกระโดดไปแบบนี้นี่นี่นี่สุดยอดเลยใช่แล้วล่ะสุดยอดมากไอเด็กน้อยตรงนี้ก็ไปแบบรวดเร็วได้เลยได้เลยแล้วถนัดเลยนี่ไงนี่ไงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแซงหน้าเพื่อนกันทุกคนปึ๊บเพื่อนล่วงไปแล้วลาก่อนนะเพื่อนขอแซงหน้าไปก่อนนะครับ ไปก่อนเลยนี่ไงจึ๊บกระโดดลงมาทางนี้ checkpoint พุ่งขึ้นไปพุ่งขึ้นไปปึ๊บปึ๊บเข้าสายต่อเลยตรงกระโดดยาวกระโดดยาวชืบมายูฮูสุดยอดไปเลยแรงมากรถเราปึ้ง checkpoint ปึ๊บโอ้ข้างหน้ามีหมัดด้วยหลบหมัดหลบหมัดชึบอ่ะโอ้โหโดนก็ไม่ได้นะเนี่ยต้องรอหมัดหุบก่อนต้องรอหมัดหุบก่อนหมัดฮุกเลยอันนี้โดนแล้วล่วงเลยปึ๊บไปเลยว้าว อูนนี่ไง checkpoint แล้วตัวนี้ยัง speed วู้ฮู้โอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ปิ้วอูนสุดยอดไปเลยยูฮูนี่แบบนี้แบบนี้เลยตรงนี้ก็กระโดดเข้าแบบนี้แบบนี้นะนี่ไม่ยากใช่ไหมล่ะใช่แล้วล่ะไม่ยากเลยไอเด็กน้อยทำไมมันเลี่ยมง่ายขึ้นล่ะไม่ง่ายนะเนี่ยโอ้โหยากไอเด็กน้อยใช่เลยมันยากอ่ะต้องกระโดดให้ถูกจังหวะซะด้วยสิแบบนี้ไปเลยนี่ไงแบบนี้เลยชึบโอ้เบรกเบรกเบรกชึบชึบชึบกลับรถกลับรถกลับลำเดี๋ยวเวลาไปแล้วปู ปิ้ว ปิ้วนี่ได้เลยสุดยอดไปเลยวู้ฮู้ตรงยาวตรงยาวตรงยาววู้ฮู้นี่ checkpoint แล้วไปต่อไปต่อแล้วก็ต้องเข้าขวาทางนี้สินะ คุบอ่ะลวงเลยเอาใหม่เอาใหม่ต้องไปใหม่ต้องไปใหม่ฟึบฟึบแล้วก็เข้าขวาชึบแบบนี้โอ้แบบนี้แบบนี้แล้วก็ไปเลยนี่แล้วก็เข้าซ้ายกระโดดปิ้วแบบนี้เลยแต่ห้ามโดนสีแดงโอ้โหยากไปไหมเนี่ยใช่แล้วล่ะยากเกินปุยมุยใช่เลยแบบนี้มันยากเกินไปนะเนี่ยโอ้โหแล้วใครจะผ่านได้ล่ะเนี่ยยากอย่างนี้นะใครจะผ่านเราไงไอเด็กน้อยใช่เลยเราไงจะผ่านอยู่แล้วล่ะยังไงก็ผ่านง่ายได้ easy easy แอะ ล่วงเลยเอาใหม่นะมา easy กันใหม่นะทุกคนปึ๊บมาเข้าซ้ายปึ๊บเข้าซ้ายก่อนแล้วก็หมุนตัวแล้วก็กระโดดหลบลูกตุ้มแล้วก็ checkpoint แล้วก็ตรงยาวทางตรงครับปึ๊บปึ๊บไปเลยปื๊ดปื๊ดเลยปื๊ดปื๊ดเลยลื่นปื๊ดเลยครับจังหวะนี้ลื่นปื๊ดเลยวู้ฮู้ว้าวว้าวโดนพุ่งเลยโอ้โหเอาใหม่ไปใหม่ไปใหม่ชึบป่าหลบได้1จุด1จุดจุดที่2กำลังจะถึงชึบมาหลบได้แล้วตรงยาวตรงยาวนี่แบบนี้ชึบว้าวว้าวลวงเลยปึ๊บหลบก่อนหลบก่อนเข้าเอ้ยเข้าสายไม่ได้โอ้โหล่วงเอาใหม่เอาใหม่ต้องเข้าขวาต้องเข้าขวาขวาแล้วก็ไปแล้วก็ตรงแล้วก็กระโดดแล้วก็เข้าซ้ายมาตรงขวากระโดดชึบมาอ่ะยังไงยังไงข้ามข้ามไหมไม่ข้ามไม่ข้ามไม่ข้ามเอ้ยชึบไปเลยต่อเนื่องต่อเนื่องชึบโอ้โหโว้โว้ล่วงเลยโอ้โหยากจริงๆยากจริงๆกระโดดเลยจึงจึงจึง ไปได้อยู่ไปได้อยู่ฟึบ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 นี้แบบนี้แบบนี้เลยแบบนี้เลยสุดยอดสุดเจ๋งแบบนี้เลยเจ๋งสุดนี่ตัวนี้ต้องไปแบบช้าๆนะช้าหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อยได้พาเล่มงามนะปึ๊บไปเลยนี่ไงเข้าสายนี่ไงวู้ฮู้ checkpoint เลยตรงนี้กระโดดแบบนี้เลยแบะหายไปทางหายไปต้องใจเย็นรอทางก่อนใจเย็นรอทางก่อนนี่ไงทางมาแล้วไปเลยวู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้แบบนี้เลยเจ๋งสุดตัวเราวู้ฮู้ตรงนี้มาเด้งดึงวู้ฮู้ อ่ะล่วงเลยล่วงเลยเอาใหม่เอาใหม่ไปใหม่ฟึบฟึบกระโดดเด้งดึงฟู่ลอยขึ้นมาแล้วอูนด้วยความเร็วแรงทะลุนรกเลยแบบนี้ตัวเวลาพุ่งแล้วเฮ้ยพุ่งไม่ได้พุ่งไม่ได้โอ้โหตรงนี้ไม่ใช่ที่พุ่งถ้าโดดแล้วจะกลับรถตรงนี้ก็มารอหมัดอย่างเดียวชึบหลบรอจังหวะรอจังหวะก่อนนี้แบบนี้รอจังหวะแบบนี้เลยแล้วก็รอรอรอหุบแล้วปึ๊บไปต่อวู้ฮู้รอเลยรอเลยรอเลยรออย่างใจเย็นรออย่างใจเย็นรอทั้งวันยังได้ตรงนี้ก็รอจังหวะหน่อยรอจังหวะหน่อยปึ๊บโอ้รถชนอ่ะล่วงเลยโอ้โห โหดจริงอ่ะทำไมโหดจังอ่ะจูบชึบหลบได้หลบได้ครับหลบได้ครับตรงนี้ต้องรอจังหวะครับปึ๊บรอจังหวะได้แล้วนี่ไงสวยงามมากสวยงามสุดสวยงามสุดปึ๊บไปเลยวู้ฮู้ รอจังหวะรอจังหวะรอจังหวะปึ๊บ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 ยังไงยังไงไปต่อแล้ววู้ฮู้มาเลยตรงนี้ก็กระโดดขึ้นที่สูงสิละเนี่ยโอ้โหโอ้โหขึ้นที่สูงมันยากอย่างนี้นี่เองทุกคนยากสุดยากสุดไปเลยนี่ไงไปแล้ววู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้ตรงเด้งดึงปิ้วอูนลอยมา checkpoint เลยสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยเดี๋ยวเราเล่นอีกสักหน่อยเราก็คงจะไปได้แล้วล่ะไอเด็กน้อยได้เลยได้เลยโอ้โหตรงนี้จะผ่านยังไงล่ะเนี่ยนี่ไงแบบนี้ไอเด็กน้อยไม่ยากเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะแอะยากสิทำไมจะไม่ยากล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะไอเด็กน้อยอ่ะเดี๋ยวเวลาพุ่งตรงแล้วลุยเลยวู้ฮู้ วู้สุดยอดไปเลยอย่างเท่รถเราอย่างแรงเท่มากวู้ฮู้ โอ้โหโว้โว้โว้ไปเลย checkpoint ชึบตรงนี้ยังไงตรงนี้ยังไงไปต่อไปต่อฟืบไปเลยฉันว่าเราพอได้แล้วล่ะไอเด็กน้อยพอเลยเหรอสตีฟได้เลยจุด checkpoint หน้านะได้เลยได้เลยรอจังหวะนิดนึงรอจังหวะนิดนึงฟืบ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 ปุ๊บได้เลยถึงจุดหมายแล้วครับทุกคนยูฮูโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมันด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้อย่าลืมเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะครับทุกคนยูฮูบ๊ายบายฟิว